ก็พูดถึงเรื่องละครนั่นเลยค่ะเขาก็เลยค่ะเขาก็นักแสดงเหมือนต่อเหมือนผึ้งเลยค่ะแรงแล้วก็ร้ายต่อยเจ็บแบบนั้นเลยเราก็เลยใช้เทคนิคเดียวกันนี่นะน้องอั้มจะใจอ่อนหรือยังอุ้ยสะกิด
ใช้ได้สกิดครับพี่เอ
โอ้ยใช้เตะเลยเหรอ พูดได้เลยค่ะไม่ต้องเกรงใจ ก็พูดถึงเรื่องละครนั่นเลยค่ะเขาก็ถามกันนี่เดี๋ยวค่ะน้องอั้มขายเดี๋ยวค่ะว่าน้องอั้มจะใจอ่อนหรือยังอุ้ยสะกิด
ใช้ได้สกิดครับพี่เอ
โอ้ยใช้เตะเลยเหรอไม่ได้สะกิดแต่ใช้เข่าเตะเลยครับไม่ได้สะกิดแต่ใช้เข่าเตะเลยครับ
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะย้าย location มาที่บ้านอ้ำ ที่ที่ที่แถวหน้าบ้านอ้ำ
คือพี่เอไปหา
อ้ำก็ยังไม่เล่นอีกเขาก็บอกจะย้ายในหมู่บ้านอ้ำเลย
ใช่คือพี่ไปหาพื้นที่เปล่า
อ้ำก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมาแถวนี้
เออ ค่ะ
สุดท้ายแล้วพอจริงๆก็ไม่ได้มันหลอกเราไปวันๆว่าสร้างฝันนะว่าอันนี้จะได้จะนี้จะได้จะได้ไม่คือตอนนี้เรามีความสุขที่อยู่บ้านจริงๆเป็นงานงานที่จ้างไปยังไม่ไปเลยนะมันแบบ
คือ ค่ะ ต้องทำยังไง
คือไม่ได้ใช้ชีวิตมีความสุขนี้มานานเราเก็บกดเมื่อเด็กคืออ้ำตอนเด็กอ้ำทำงานตั้งกี่โมงพี่เอ
ตั้งแต่ตีสี่ตีสาม
เช้าชนเช้าอ่ะแล้วมันเลยฝังใจอ้ำเลยว่าอ้ำเหนื่อยมากจริงๆนะแต่ตอนนี้มันหายเหนื่อยแล้วแต่เราแค่เรารู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับน้องหมา
ใช่
มันเป็นความเคยชิน
อย่าเพิ่งติดใจนะเพราะว่าต้องใช้เงินทุกวัน
แต่เดี๋ยววันหนึ่งก็เดี๋ยววันก็อยากออกเอาก็ใช้เงินพี่เอพี่เอบอกจะไม่ทิ้งน้องไง
ช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่อ้ำมีความสุขกับการอยู่บ้านเดี๋ยวพี่เอจะทำให้แกร้อนเดี๋ยวพี่เอจะเอาไฟไปเผา นะคะเอาสิ่งยั่วยุไปล่อแล้วเดี๋ยวยังไงพี่เอว่าเดี๋ยวก็ออกเลยค่ะช่วงออกแล้วก็ถ่ายละครเลย
คือ ลนไฟก่อนเผาไฟสุมไฟให้แมงออก
เอาเออ ใช่ให้แมงออกคือใช้วิธีทีเดียวกับตีต่อเลยค่ะเอาความร้อนเข้าแล้วเดี๋ยวต่อออกจากรังเดี๋ยวค่ะเพราะ
ทานโทษนะคะนี้อภานักแสดงไปทำงานหรือว่าเราต้องการทำอะไร
นักแสดงเหมือนต่อเหมือนผึ้งเลยค่ะแรงแล้วก็ร้ายต่อยเจ็บแบบนั้นเลยเราก็เลยใช้เทคนิคเดียวกันนี่เดี๋ยวค่ะ
แต่นางเอกของเราต้องเป็นอั้ม พัชราภาคนเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะ
เออถ้าไม่อ้ำก็เอแล้วล่ะค่ะ